ปุ๋ยแพงถอยไปผุดไอเดียช่วยลดต้นทุน ขายปุ๋ยผ่านสหกรณ์เป้าหมายสุดเอ่อเป้าหมายสุดท้าย ผลิตเอง นี่วาระปุ๋ยแห่งชาติพี่น้อง อ่าเผยแพร่เมื่อวันที่สามตุลาสองพันห้าร้อยหกสิบแปด ร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่า รองนายกรัฐมนตรีและก็รัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ผุดไอเดียผุดไอเดียขึ้นมาแล้วเนาะครับเนาะ อ่าจะทำปุ๋ยโรงงานปุ๋ยให้ได้ อ่าแต่ว่างบประมาณมันก็หลายอยู่เด้โรงงานปุ๋ยนั่น ทางนี้ทางนั้น เป้าหมายก็คือเพื่อที่จะซอยพี่น้องเกษตรกร ลดต้นทุนในการผลิตนะลดต้นทุนในการผลิตโดยเฉพาะชาวนานี่แหละใส่ปุ๋ยหลายเนาะครับเนาะใส่กระเทียมสองสองรอบสามรอบพุ่น อ่าเป้าหมายเพิ่น ที่นี่รายละเอียดจะเป็นจังไดไปเบิ่งพี่น้อง อ่าโรงงานปุ๋ยแห่งชาติเป็นจังได ปุ๋ยแพงหลบไปธรรมนัสรับจบขายเองผ่านสหกรณ์นี่ผลิตเองขายเองนักเลงพอพี่น้อง หลังจากมอบนโยบายสำคัญให้ข้าราชการในสังกัดจนเสร็จสิ้นผู้กองธรรมนัสพรหมเผ่ารองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ก็ได้ออกมาให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนพร้อมกล่าวว่าตนมีแนวคิดโปรเจกต์ปุ๋ยแห่งชาตินี่โอ้บ่ธรรมดาได้ปุ๋ยแห่งชาติเด้ที่จะช่วยเกษตรกรลดค่าใช้จ่ายในการซื้อปุ๋ยให้อย่างได้อย่างมหาศาล อีเสียมบอก อีเสียมกันอ่าอันนี้คำย่อนะครับเนาะอีเสียมนี่กันกันน่าจะฮู้ว่าเป็นจังไดนะครับเนาะอีเสียมบอกเลย นี่ อีเสียมอีเสียมนั่นแหละพี่น้องถ้าอ่านผิดอ่านถูกก็ขออภัยเลยอีอีเสียมบอกเลย นี่ไม่ใช่แค่การชกหมัดน็อก แต่เป็นการประกาศ กร้าวถึงแผนการทลายโครงสร้างธุรกิจปุ๋ยทั้งระบบ วิสัยทัศน์ที่ผู้กองประกาศลั่นกับสื่อในวันนี้คือเป้าหมายสูงสุดในการตั้งโรงงานปุ๋ยของรัฐขึ้นมาผลิตเองขายเองไม่ต้องง้อใครหน้าไหนทั้งนั้น เป็นการประกาศอิสรภาพจากพ่อค้านายทุนและตลาดโลกอย่างสมบูรณ์อู้ถ้าทำได้นี่ถือว่าสุดยอดพลิกประวัติศาสตร์ในส่วนของเกษตรกรเลยได้พี่น้องนี่มากี่รุ่นกี่ยุคกี่สมัยเนี่ย อ่ารัฐบาลบ่เคยมีโรงงานปุ๋ยถ้าเฮ็ดได้เด้ถ้าเฮ็ดได้นะครับเนาะแต่ว่าระยะเวลาแค่สี่เดือนก็จะมาพิสูจน์ผลงานกันว่าจะเฮ็ดได้หรือบ่ได้พี่น้องแต่ว่าสมัยหน้าก็ท่านก็จะเข้ามาคือเก่านะพ่อใหญ่กานต์ว่า มาเบิ่งรายละเอียดต่อโดยเบื้องต้นในระยะเริ่มต้นหรือเฟสแรกรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ธรรมนัสจะประเดิมนำร่องกระจายปุ๋ยผ่านระบบสหกรณ์ การเกษตรทั่วประเทศก่อนเพื่อตัดตอนนายทุนค้าปลีกในเวลาเดียวกันและที่สำคัญที่สุดท่านการันตีเสียงดังฟังชัดว่าโครงการนี้ช่วยลดราคาปุ๋ยให้พี่น้องเกษตรกรได้มากถึงครึ่งต่อครึ่งถ้าเราผลิตเองได้ทั้งหมดเราก็จะคุมราคาเองได้ทั้งหมดเสียงคำรามของผู้กองที่สะท้อนถึงความมุ่งมั่นต่อไปนี้เรา ต่อไปนี้ราคาปุ๋ยของคนไทยกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ต้องเป็นผู้กำหนด โอ้แน่นอนดิพี่น้องแน่นอนเด้ พ่อใหญ่กานต์ว่า ดุดันแบบไม่เกรงใจใครเลยเด้เนี่ยไม่กลัวใครหน้าไหนเลย อ่ามีเป้าหมายก็คือซอยเหลือพี่น้องเกษตรกรเฮา ถ้าทำได้นี่ถือว่าสุดยอดเด้บ่ได้อวยเลยนะครับเนาะบ่ได้อวยร้อยเอกธรรมนัสเลยแต่ว่าวิสัยทัศน์ท่านก็ดีเด้อ่าถ้าตั้งโรงงานได้นะครับเนาะ งานนี้อีเซียมขยี้เกษตรฟันธงนายทุนผู้นำเข้าปุ๋ย นายทุนผู้นำเข้าปุ๋ยรอบนี้ไม่ใช่แค่นั่งไม่ติดแต่ถึงขั้น อกแตกตายเพราะนี่ไม่ใช่แค่การมีคู่แข่งที่เพิ่มคือการเปิดตำนานธุรกิจของพวกเขาโดยสมบูรณ์เอาจริงๆพูดจากใจอีเซียมขยี้เกษตรกร เลยนะ เออขยี้เกษตรเลยนะ งานนี้ขอเอาใจช่วยสุดริมทิ่มประตูเพราะถ้าร้อยเอกธรรมนัส กระทรวงรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ธรรมนัส ทำสำเร็จมันคือการประวัติเอ่อมันคือการปฏิวัติอุตสาหกรรมการเกษตรโอ้ อ่าแต่ที่หนักใจจนนอนก่ายหน้าผากก็คือศึกนี้มันใหญ่หลวงนักไอ้ธุรกิจเฉียดแสนล้านนั่นเขาไม่ยอมง่ายๆแน่โอ้มาลงทุนหลายพี่น้องเฉียดแสนล้านบ่ได้เนี่ยเบิ่งเบิ่งเบิ่งส่งละเนาะครับเนาะ แล้วไอ้ที่ว่าจะเริ่มผ่านสหกรณ์นะต้องถามอีกว่าสหกรณ์บ้านเรามันใจสะอาด ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรือเปล่าหรือจะไม่กลายเป็นหรือจะไม่กลายเป็นการเปลี่ยนตัวจาก เปลี่ยนตัวกลางจากนายทุนการร้านค้ามาเป็นผู้มีอิทธิพลในสหกรณ์แทนใช่ไหม ส่วนไอ้ที่ลั่นวาจาว่าจะให้เห็นผลในสี่เดือนแค่เฟสแรกจะทำทันหรือเปล่ายังไม่รู้เลย งานนี้บอกเลยว่าเดิมพันสูงลิ่วถ้ารัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่าทำสำเร็จนี่คือผลงาน masterpiece ที่จะพลิกประวัติศาสตร์ของวงการเกษตรกรไทยไปตลอดกาลพี่น้องเกษตรกรเอ๋ยโปรดจับตาศึกครั้งนี้ใหญ่หลวงนักขอบคุณข้อมูลที่มาจากช่องแปดพี่น้องโอ้ โอ้พ่อใหญ่กานต์อ่านแล้วก็เป็นตาเข้าอกเข้าใจอยู่เนาะพี่น้องเนาะถ้าทำได้เด้ถ้าทำได้นี่ถือว่าสุดยอดเลยล่ะ นะครับเนาะแต่ว่าต้อง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ในส่วนของใจซื่อมือสะอาดนำเด้ อ่าช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรตรงๆดีๆเนาะครับเนาะ ชั่วโมงนี้ในส่วนของรัฐบาล อนุทินชาญวีรกุลเนาะครับเนาะหรือว่าท่านนายกเสียหนูเพิ่น อ่าชั่วโมงนี้มีผู้เดียวก็คือร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่าที่ร้อนแรงมากที่สุดเลย อ่ารองลงมาก็เป็นท่านสุภจีรัฐมนตรีว่าการกระทรวง พาณิชย์พี่น้องอ่าก็ถือว่านโยบายและก็มุมมองที่เพิ่นเว้าออกมานี่ มัน มันดีเบิดอะมันดีต่อเกษตรกรชาวนาเฮา เออท่านสุภจีก็เข้ามาแค่สองมือ ไปทำ จี ทู จี ไปทำขายข้าวให้เกษตรเอ่อเพื่อขายข้าวให้เกษตรกรน่ะ กับประเทศจีนน่ะ สองจุดแปด แสนล้านตันพี่น้อง อ่าเอ่อ สองจุดแปด แสนตันบ่ สองจุดแปด ล้านตันนั่นน่ะประมาณนี้ประมาณนี้ล่ะ สองจุดแปด นี่ล่ะพี่น้องแต่ว่าแสนตันนี่ล่ะน่าจะเป็น สองจุดแปด แสนตันนี่ล่ะพี่น้อง เออเพิ่นเพิ่นมีเป้าหมายที่ดีและก็ถือว่าการดำเนินการการดำเนินงานของเพิ่นนี่โอ้รวดเร็วทันใจโดยเฉพาะท่านร้อยเอกธรรมนัสเนาะครับเนาะ อ่าสไตล์ในการทำงานของเพิ่นก็ดุดันพี่น้องอ่าการเว้าจาผงผางแต่ว่ามีความจริงใจการสั่งการมีการติดตามและก็ยังบ่พอคำสั่งถือว่าเด็ดขาดกับเพิ่นเด้อ่าถ้าเป็นคำสั่งเพิ่นออกไปเนี่ยก็ถือว่าเป็นงาน อ่าแล้วในส่วนของงานถ้าหากว่าสั่งไปแล้วถ้าบ่ทำโยกย้ายทันทีมีโทษทันที นี่ที่นี่ก็มารอลุ้นรอเบิ่งเด้อ ว่าท่านเข้ามารอบนี้ก็น่าจะมี แต่ท่านจะนำบทเรียนหลายๆบทเรียนมา มามาพิจารณาอ่ามาเป็นมาเป็น มาเป็นแนวทางเพิ่นแล้วล่ะพี่น้องเพราะว่าเพิ่นก็เข้ามาตะกี้เพิ่นก็เข้ามาเป็นกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เนาะเป็นรัฐมนตรีคือกันสมัยท่านร้อยเอกเอ่อไอ้ท่านเศรษฐาเนาะครับเนาะท่านเศรษฐาท่านนายกเศรษฐาเนี่ยท่านก็เป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์คือกันเด้ อ่าที่นำเสนอปุ๋ยคนละครึ่งคือร้อยเอกธรรมนัสนี่บ่ไปบ่ไปใส่มาใส่ก็คือเน้นเรื่องปุ๋ยอย่างเดียวอ่าว่าไงซะเนาะครับเนาะเรื่องปุ๋ยคราวแล้วก็ปุ๋ยคนละครึ่งโครงการเพิ่นดีได้พี่น้องพยาการยอมรับอยู่ว่าโครงการเพิ่นดีแต่ว่าช่วงที่ออกมาเนี่ยมันมันไปตรงกับเงินไหลละพันเพราะว่าอีกอย่างหนึ่งมันก็บ่มีความชัดเจนเนาะเพราะว่าว่าเว้าไปแล้วก็คือถ้าจ่ายเงินเอ่อถ้าจ่ายปุ๋ยคนละครึ่งแล้วจะบ่มีเงินไหลละพันนะอ่าอันนั้นล่ะที่ชาวนาต่อต้านกันบัดนี้ อ่าชาวนาก็เลยต่อต้านกัน ไปฟังในส่วนของอ่าแฟ้มภาพแฟ้มข่าวในส่วนของเรื่องปุ๋ยที่เพิ่นดำริออกมาหรือที่เพิ่นจะคิดอ่าเป็นปุ๋ยตั้งโรงงานปุ๋ยแห่งชาติซะก่อนจากร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่าพี่น้อง
ภาพกว้างๆในเรื่องของราคาข้าวที่ตกต่ำมาอย่างต่อเนื่องนะครับ ซึ่งตอนสมัยผมเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรผมมีโครงการที่เราเรียกว่าชะลอการขายข้าว โดยใช้โดยใช้สหกรณ์ซึ่งเป็นนะครับหน่วยงานของกระทรวงเกษตรตลอดจนถึงหน่วยงานอื่นๆเข้ามาแก้ปัญหาตัดยอดข้าวออกจากตลาด ทำให้ราคาข้าวตอนนั้นเนี่ยอย่างต่ำที่สุดเนี่ยก็คือ หนึ่งหมื่น บาทต่อตันนะครับถามว่ามาในยุคนี้ไม่ได้ทำอะไรเลยเนี่ยมันทำให้ปัญหามันเกิดขึ้นเยอะอันโครงการดีๆเราต้องนำมาใช้ในควิกวินนะครับโดยเฉพาะข้าวนาปีที่กำลังจะเก็บเกี่ยวนะครับเราต้องแก้ปัญหานะครับส่วนในเรื่องของการลดต้นทุนการผลิตก็ถือเป็นเรื่องสำคัญนะครับเราต้องทำปุ๋ยเนี่ยรัฐบาลควร สร้างโรงงานปุ๋ยเองซึ่งผมมีดำริมานานแล้วก็ไม่ทำกันนะครับในยุคนี้รัฐบาลโดยการนำของพระท่านนายกรัฐมนตรีท่านอนุทินท่านได้สั่งการแล้วว่าอะไรก็ตามที่เป็นปัญหาของพี่น้องประชาชนคนไทยต้องเร่งแก้นะครับเรื่องนี้ถือว่าเป็นเรื่องสำคัญ นอกจากนั้นในเรื่องของราคาข้าวโพดเนี่ยครับท่านอรรถกรท่านทำไว้อยู่แล้วคือการประสานผู้ใช้โดยตรงคือโรงงานผลิตอาหารสัตว์ ซึ่งเขารับซื้ออยู่แล้วราคากิโลกรัมละไม่ต่ำกว่า เก้า บาทถึง สิบ บาทถึง สิบเอ็ด บาทนะครับผมได้ประสานต่อ แล้วก็มอบให้กรมส่งเสริมสหกรณ์นะครับได้ประสานต่อเราซื้อจากเกษตรกรโดยตรงโดยกระทรวงเกษตรนะครับซึ่งโครงการตรงนี้เราจะทำต่อเนื่องและขายตรงไปยังผู้ใช้โดยตรงนั้นการตลาดต้องนำก็แก้ปัญหาตรงนี้นะครับคนพ่อค้าคนกลางต้องตัดออกไป
อันนั้นก็คือแฟ้มภาพแฟ้มข่าวในส่วนของท่านร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่า รองนายกรัฐมนตรีและก็กระทรวง รัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ อยู่ในรัฐบาลอนุทินชาญวีรกุล นี่ยังบ่ทันฮอดเดือนเด้อพี่น้องร้อนแรงขนาดเลยตอนนี้ อ่าร้อนร้อนแรงขนาดเลยแต่ว่าในส่วนของการดำริในส่วนของความคิดของท่านร้อยเอกธรรมนัสณปัจจุบันนี้ณตอนนี้พยากรณ์ว่าดีออกมาดีอยู่เด้แล้วก็โอ้ถ้าคิดแนวนี้นี่เกษตรกรเฮาก็จะลืมตาอ้าปากได้เพราะจะลดต้นทุนในเรื่องปุ๋ยเนาะครับเนาะเออพยากรณ์เห็นดีเห็นงามนำถ้าทำได้อีหลีเด้ แล้วบ่มีนอกบ่มีในทำโดยจุดประสงค์ที่ดี เนาะครับเนาะจุดประสงค์ที่ดีแต่ว่าเพิ่นก็บอกว่าปีนี้เพิ่นอายุหกสิบปี หลังจากนี้เพิ่นก็อยากจะทำให้ อีหยังที่เพื่อการเกษตรให้กับประเทศชาติ เอ่อโดยเฉพาะกลุ่มเกษตรกรนี่ อยากจะทำให้กับประเทศเนาะครับเนาะ ก็ถ้าหากว่าทำได้ตั้งโรงงานปุ๋ยแห่งชาติขึ้นมาได้ในของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ อ่าเกษตรกร ก็จะได้ใส่ปุ๋ยที่มีคุณภาพและก็ราคาถูกพร้อมเนาะครับเนาะครึ่งต่อครึ่งเลยเด้ ไอ้พวกที่เป็น นายทุนขายปุ๋ยโอ้ยเจ๊งระนาวเลยแหละเนาะเนาะเจ๊งไประนาวเลยแหละจะมาขายปุ๋ย ให้เกษตรกรชาวนาแบบแพงๆแบบตะกี้นี่บ่ได้เด้แต่ว่าขอให้ทำได้จริง เพราะว่าระยะเวลามันจะบ่ได้ก็คือเฟสแรกสี่เดือนนี่ก็คือ สี่เดือนนี่ก็คือเป็นเฟสแรกเนาะครับเนาะเฟสแรกก็คือสี่เดือนนี่ในส่วนของการอยู่สภา แต่เพิ่นก็มั่นใจว่าสมัยหน้า ถ้าเลือกตั้งเข้ามาแล้วเพิ่นก็จะยึดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์คือเก่าเด้ เอ่อคือเก่าเพราะว่า อ่าในส่วนของ อ่าเพิ่นมีพลังอยู่เนาะในส่วนของร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่าพ่อใหญ่กานต์ถือว่าเป็นคนที่มีพลังอยู่บ่ว่าจะเป็นการเว้ากันจา อ่าดุดัน อ่าผู้นำสมควรอย่างยิ่งก็จะเป็นแบบนี้ไปนำเนาะครับเนาะเพราะว่า อ่าถ้าว่าสั่งการไปแล้วลูกน้องบ่เฮ็ดนำก็ลำบากเด้ อ่าพวกข้าราชการบ่เฮ็ดนำก็ลำบากเพราะฉะนั้น ในส่วนของการทำงานในส่วนของการสั่งการพ่อใหญ่กานต์มักอยู่เพราะว่าเพิ่นสั่งการไปแล้วเพื่อที่จะช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรเกษตรกรโดยตรงบ่ว่าจะเป็นในเรื่องของฝ่าย อ่า เรื่องกรมชลประทานก็ดีนะครับเนาะ เออ โอ้ย เพิ่นจะผลักดันหลายๆเรื่องนั่นแหละ ก็ลองรอ รอเบิ่งก่อนพี่น้อง อันนี้มันแค่เริ่มต้นเนาะเนาะ แค่เริ่มต้น ถ้าเพิ่นทำได้พ่อใหญ่กานต์สนับสนุนเต็มที่ แต่ว่าถ้าทำบ่ได้ก็ถือว่าเป็นคำเว้าของเพิ่นนะครับเนาะ เพิ่นก็จะเสียเองหั่นล่ะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็มารอลุ้นระยะเวลา อ่า ระยะเวลาที่เหลือนี่ อ่า สามเดือนสี่เดือนเฮ็ดหยังได้ แล้วก็เกิด เกิด เกิด เกิดอิหยังขึ้นมาได้เนี่ยนะ อ่า มารอลุ้นรอเบิ่งก่อนเนาะว่าจะเป็น เป็นจั่งใด หรือว่ามันแรงแต่ตอนแรกบ่ มันจะแผ่วปลายอยู่บ่นะครับเนาะ แบบนักมวยนี่ อ่า มารอลุ้นรอเบิ่งกัน ก็ให้โอกาสเพิ่นซะก่อนเด้อพี่น้องเด้อ ให้โอกาสในส่วนของท่านเคยทำผิดพลาดมาแน่ หรือว่าในส่วนของการประสบการณ์ที่มีเคยทำผิดพลาดมาแล้ว เพิ่นก็จะได้ ได้นำมาปรับปรุง คนเฮาก็ต้องให้โอกาสกันนะครับเนาะ ซึ่งกันและกันนั่นล่ะ พ่อใหญ่กานต์ว่า เออ เอา คลิปหน้าพ้อกันใหม่พี่น้อง คิดเห็นจังใดก็เรื่องโรงงานปุ๋ยแห่งชาติก็คอมเมนต์มาเว้ากันเด้อว่าจะทำได้บ่ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ บ่ ถ้าทำได้จริงเนี่ยมันดีบ่ หรือว่าบ่เป็นผลดีกับเกษตรกรชาวนาเฮาเนาะครับเนาะ เจอคลิปหน้าพ้อกันใหม่พี่น้อง คลิปนี้สวัสดีครับ